สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่ครั้งนะครับในเกม Dungeon Shooter นะครับ เราก็เล่นมาไกลกันพอสมควรนะครับถึงด่านที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะครับ มันก็เหลืออีกด่านเดียวซึ่งเป็นด่านตัวสุดท้ายนะตอนนี้เท่าที่อัปเดตก็น่าจะมีแค่ สามสิบ นะครับ คราวนี้หลายคนอาจจะสงสัยในส่วนฟังก์ชันที่เรียกว่า rune นะครับ rune เราจะไปหาจากไหนครับสามารถหาได้นะ ซึ่ง rune ก็จะมีหลายเกรดนะครับยังเห็นนะครับมีตั้งแต่สีทองสีม่วงสีเขียวอะไรเงี้ยทองก็ดีสุดนะครับของพี่ตอนนี้ที่มีได้มาก็เป็นพิษสีทองนะครับ แล้วเราจะเก็บตรงไหนเราให้เรามาเก็บตรงนี้เลยครับ นี่นะครับ Devil Altar นะครับเราก็โดดลงไปเลยครับ ดวบ ถามว่า มันมีอะไรหรือ มันก็จะมีศัตรูให้เราฆ่าครับซึ่งศัตรูจะ drop rune นะครับ แต่ละ rune ดูการใช้งานแล้วกันครับไหนวะอ่ะแล้ว มันก็จะมีอ้าวเดี๋ยวมันมี auto อยู่วะเนี่ย มันก็จะ spawn มาเรื่อยๆนะครับซึ่งแต่ละ wave ก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะสังเกตตัวที่มันมีเนี่ยเนี่ยจุดแดงๆมันจะ drop rune นะครับ เวลาเก็บก็ดูระวังนิดนึงนะครับเพราะบางทีมันเกิดอ้าวไม่ให้อะไรกูมาเนี่ย แรกๆมันจะง่ายนะครับแต่หลังๆมันจะเริ่มเถื่อนขึ้นเถื่อนขึ้นนะครับเอาทำไมให้กู map fragment มาเนี่ย เฮ้ย ใช่เรื่องไหมเนี่ย นี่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  ตัวสีส้มๆจุดส้มๆมันจะไม่ค่อย drop อะไรหรอกครับ drop อย่างมากก็พวก เงินอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นตัวสีแดงๆครับจะ drop เป็น rune นะเมื่อกี้ยังไม่ได้ rune เหมือนกันนะได้ map fragment เฉยเนี่ยครับไอตัวเงี้ย ยิงนะครับยิงไม่โดนเฉย อะไรฟะ เนี่ยครับมาแล้วครับ Rune of Speed นะครับสีฟ้า เอ้ยโอ้โหมึงไม่ต้องมาแจกกูเลย กูเกรงใจเดี๋ยว พี่แนะนำว่าลุยสักประมาณสามสิบ wave ก็ออกได้แล้วนะเพราะว่ามันจะเริ่มเก่งแล้วยิงไม่ค่อยตายแล้วทีนี้ งานก็จะเข้าเราแทนอะไรเงี้ย เราก็จัดการไปครับ อ่าเนี่ย เริ่มมาเริ่มเถื่อน ได้ rune อะไรไหมเนี่ย อ่า Rune of Battle สีเขียว เสียดายนู้นต้องต้องเดินไปเก็บไปเก็บ ตึกมารอบนี้ไม่ค่อยจะโอเคเลยนะ มีแต่อะไรวะเนี่ย มีแต่เหรียญแล้วก็เหรียญ เออทำไมมาเกิดใกล้กูขนาดนี้เดี๋ยว อือหือไอสิบเจ็ด ครับจุดสีแดงมาอีกแล้ว ดูดิ drop อะไรดีๆไหมเนี่ย Rune of Speed สีฟ้านะ ถ้าเป็นอย่างดีก็สีทองเลยนะ Rune of Cold สีฟ้า ก็ยังธรรมดานะ ประมาณสามสิบ wave ครับให้แนะนำให้ออกครับเพราะว่าศัตรูมันจะเริ่มเก่งมากแล้วยิงไม่ค่อยตายแล้วปืนพี่ขนาดรีเวลตันแล้วนะ ปืนทองด้วยนะ เอาเฮ้ยแล้วศัตรูอยู่ไหนวะโอ้โห ยังหาไม่เจอ สักประมาณสามสิบ wave ก็ควรจะออกได้แล้วเดี๋ยวจะตายเอา นะครับเริ่มหนาเริ่มหนา นี่จุดแดงมาอีกแล้ว อู้หู้ทองมา เลยนะครับ Rune of Holy สีเขียวโอ้กำ Rune อะไรของมึงวะเนี่ย เป็น rune ที่ห่วยแดกมากๆ จุดแดงมาเร็ว เห็นไหมครับเริ่มหนานะเริ่มตีไม่ค่อยเข้า Rune of Cold สีฟ้า พยายามยิงลูกน้องนะครับเริ่มสังเกตนะครับเริ่มหนาแล้ว เอ๊ะทำไม อ๋อมันแสดงผลช้าครับ อ๋อยังแบบ fragment รู้สึกมารอบนี้นี่แย่นะ นับประมาณสามสิบ wave ก็ค่อยมาลงหาใหม่ดีกว่าครับอย่าอย่าดันทุลังมาอันตราย ทำไมวันนี้ได้แต่ map fragment มาเนี่ย อะไรเนี้ย นี่ครับเริ่มหนาแล้วนะครับสังเกตครับยิงแม่งตายยาก สักประมาณสามสิบ wave ก็ออกดีกว่าครับปลอดภัยกว่านะ Rune of Poison สีฟ้า มารอบนี้ได้แต่ของอะไรวะเนี่ย ของแบบรั่วๆเลย อ่ะพอแล้ว wave สุดท้ายแล้ว เราก็จะกดออกนะ เดี๋ยวนะ บันไดอยู่ไหนมองไม่เห็น โอ้เห็นไหมครับสังเกตนะครับยิงเริ่มหนาตีไม่ค่อยตายแล้ว เราก็ออกเลยนะครับ เดี๋ยวจะตายเอาซะเองนะครับเพราะหลังๆ wave หลังๆตีไม่กี่ทีขนาดว่า สัตว์เลี้ยงพี่นี่เลเวลเนี่ยครับสามแปดแล้วนะ นอนเหมือนกันนะทำเป็นเล่น เราก็มาดูครับว่าเราได้อะไรมาบ้าง Cure Potion เนี่ยเอามาทำไมวะกูไม่เข้าใจจริงๆเดี๋ยวไอ้ map fragment เดี๋ยวค่อยมารวมทีเดียวนะครับต้องถอดไอ้นี้ก่อนมาเราก็มาดูมี rune อะไรบ้าง แปดจุดสาม นะครับ damage สีเดียวเหมือนประสิทธิภาพก็ยังไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะนี่ แปดจุดสาม สิบแปดจุดเจ็ด เราก็สามารถขายได้นะ เนี่ยขายได้ขายไป อันนี้แม่งเสือกดีกว่าวะเดี๋ยว อ๋อ cooldown เจ็ดสิบเจ็ด อันนี้ออกดีกว่า speed ก็ไม่เท่ากันนะครับมากน้อย เราก็สามารถคัดได้ ระยะสิบยาร์ด อันนี้ของพี่สีทองอันนี้ดีแหละพี่เขาเก็บไว้ ไอ้ speed นี่รู้สึกสามสิบสี่ ต่างกันเยอะนะครับเห็นไหมครับ อันไหนเราได้ของดีมาเราก็เก็บไว้อันไหนของไม่ดีเราก็ขายทิ้งแม่ม <laughs> นี่ทำไมนี่สีฟ้าอยู่หน้าวะเออ เดี๋ยวนะ สี่ สิบห้า cooldown นานนะ cooldown นานไม่ดีเพราะว่ากว่าจะใช้ได้ทีนานนะครับ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะเอาอันไหนดีวะ สี่จุดสี่ หกสิบเอ็ด หกสิบสี่ หกจุดห้า เอานี้ดีกว่า โอเคครับเราก็ขายทิ้งไปครับ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ขายทิ้งดิแปรรูปแปรรูปไม่ใช่แปรรูปนะขาย เราก็สามารถ save ได้นะครับก็ save ไว้ก่อน ก็เป็นไงครับวิธีหา rune อันนี้ก็แล้วแต่ดวงคนนะบางทีลงก็ได้สีทองก็มีนะอย่างพี่ลงรอบแรกพี่ก็ได้สีทองเหมือนกันแต่เป็น rune พิษนะ ถามว่าใช้ดีไหมก็ดีครับเหมือนปืนพิษเลยแหละแต่ คือใช้ติดทนทันทีอะแต่ใช้ในระยะสิบยาร์ดนะครับ ถามว่ามันอืม โอเคมันก็โอเคนะแรงแต่ว่าข้อเสียคือพอใช้ปุ๊บแม่งศัตรูจากที่หมาเราล่อไว้อย่างเงี้ย ตึงไว้มันจะวิ่งมาหาเราทันทีนะครับ ก็จบกันไปแล้วครับกับวิธีการหา rune นะครับเป็นไงครับก็ หลายคนอาจจะไม่ได้เล่นในส่วนนี้นะพี่ก็เพิ่งมาเล่นเหมือนกันแหละเพิ่งรู้กันเอามี rune มันถามช่วยเพิ่ม buff ได้เดี๋ยวพี่จะแสดงให้ดูในคลิปหน้านะครับ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะเอามาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ